สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ พากันมากินข้าวเที่ยงครับอยู่ที่ โลตัส จังหวัดอุบลราชธานีครับมากิน MK ครับพี่น้อง หลังจากที่สร้างไงเพิ่นไปซอยเฮ็ดงานมาว่านนี้ งานแล้วครับก็เลยได้มาฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ มาสองคนครับ แต่ว่าเบิ่งกับข้าวครับพี่น้อง เป็ดย่างหมูกรอบครับ อีกหม้อนึงกำลังเดือดเลยครับ เป็ดย่างหมูกรอบอีกครับ มีอยู่ พี่น้องเลย แต่ว่าสร้างไงเพิ่นว่าซ้ำนี่ซ้ำซิมว่า ครับมาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันครับ ครับ สุดท้ายก็จัดสุดใหญ่ครับ หลังจากสิกินสองคนไปหมดแล้วครับ
มาทุกเกียงหมด
จนเกลี้ยงครับได้สั่งใหม่ครับพี่น้อง
อยู่เฉยๆมันจะล้มใส่เตา
สั่งอีกสุดใหม่ครับ
แม่อยู่เฉยๆเดี๋ยวไปพาตับเลย อยู่ซื่อ
โอ้ว่าแม่นไผครับ
ๆมันพากันมันจะล้มใส่เตาไหม
แหล่ล่ำซี่ครับพี่น้อง มื้อนี้แหล่ล่ำซี่ควงผู้สาวมากิน MK ครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อยู่ที่ โลตัส จังหวัดอุบลครับ มาเด้อพี่น้องกินนำกันแซ่บๆครับ มากับสร้างใหญ่ครับหลังจากที่เพิ่นซอยเฮ็ดงานมาว่านี่
พามาเลี้ยง
งานแล้วก็เลยพามาเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ฉลอง พาช่างใหญ่มาเลี้ยง กินเป็ดไปโตหนึ่ง กินเป็ดเป็นโตหนึ่ง
แหล่ล่ำซี่ควงผู้สาวมากิน MK ครับ
อย่ามันจะล้มอย่าดึงพี่เขาจะจับ มันจะล้ม
โอ้แซ่บแซ่บมาครับพี่น้องมากินแซ่บๆนำกัน